ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนัมมทา ของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่ ยี่สิบสาม ผลของความดี ผู้ที่อยู่ในเรือหรือแพที่ขึ้นล่องตามลำน้ำนัมมทา เมื่อผ่านมาถึงหน้ากรุงพันธุมดี ย่อมมองเห็นเจดีย์อันงามยิ่งองค์หนึ่ง ประดิษฐานอยู่เหนือควนดินซึ่งสูงพอประมาณ พอเป็นฐานส่งให้เห็นเจดีย์สมบูรณ์ทั้งองค์จากที่ไกล เจดีย์นั้นประกาศฝีมือช่างและความมั่งคั่งของพันธุมดี เพราะเป็นแบบพิเศษที่บรรดาช่างได้ร่วมกันคิดขึ้น แม้จะไม่ได้สร้างใหญ่โตเป็นพิเศษ แต่ความประณีตบรรจงในการก่อสร้าง และทองที่ปิดเหลืองอร่ามอยู่นั้น ย่อมเป็นเครื่องเตือนตาผู้ผ่านไปมาให้สนใจมองด้วยความชื่นชม แต่เดิมควนดินอันมีความสูงขนาดต้นยางใหญ่สองต้นต่อกัน มีสันฐานกว้างกลมโดยรอบนี้ ใช้เป็นที่พักผ่อนของมหาชน พระราชาทรงโปรดให้ปลูกไม้ดอกไม้ผลเป็นลำดับขึ้นไปจัดระเบียบงดงาม มีทางขึ้นสี่ทางลดหลั่นน่าดู ตอนบนซึ่งเป็นที่ราบกว้างขวางได้จัดปลูกหญ้าและไม้ดอกไม้ใบ ควรเป็นที่บันเทิงจิตของผู้พอใจการพักผ่อน แต่เมื่อพระราชาสวรรคตแล้วยังมิทันที่เสนาบดีจะประกาศแสดงเจตนาในการก่อสร้างเจดีย์บรรจุพระอัฐิเป็นอนุสรณ์ถึงพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ มหาชนก็เรียกร้องต้องการกันอยู่แล้วทั่วไป ด้วยเหตุนั้นพอมีประกาศการก่อสร้างเจดีย์ก็มีผู้นำทรัพย์มามอบมากต่อมาก โดยไม่ต้องเรียกร้องใดๆ สกุลช่างหลายสกุลปรึกษาหารือกัน พยายามคิดแบบเจดีย์ที่แปลกและงามที่สุด เท่าที่พันธุมดีเคยมีมาแต่อดีตกาล เมื่อตกลงกันว่าจะใช้ควนดินเป็นฐานรองรับเจดีย์นั้นแล้ว จึงมีการพิจารณาขนาดของเจดีย์ให้เหมาะสมกับบริเวณที่ราบตอนบนของควนดินนั้นว่าควรจะให้สูงใหญ่อย่างไร ในเรื่องความมั่นคงของควนดินเป็นอันไม่มีปัญหา เพราะมีโขดหินรองรับและแทรกปนอยู่ทั่วไป ครั้นกำหนดขนาดของเจดีย์เรียบร้อยแล้ว การก่อสร้างก็ดำเนินไปโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เพราะมีคนมาอาสาออกแรงทำงานให้อย่างไม่คิดค่าจ้างมากรายด้วยกัน ในที่สุดก็สำเร็จเรียบร้อยทั้งโครงเจดีย์และการตกแต่งภายนอก ซึ่งงดงามน่าดู สมกับที่แคว้นโสวนะมีชื่อเสียงทางช่างทอง เพราะได้ประดับประดาเจดีย์ด้วยแผ่นทองอย่างวิจิตรบรรจง การก่อสร้างสำเร็จแล้ว แต่ทุนทรัพย์ที่มีผู้บริจาคยังมีเหลืออยู่เป็นอันมาก เสนาบดีจึงกำหนดให้เก็บไว้บำรุงรักษาบริเวณให้ดียิ่งขึ้นสืบไป ในวันทำพิธีฉลอง มหาชนมาชุมนุมกันคับคั่ง ณ บริเวณล่างของควนดิน พระราชาพระองค์น้อยพร้อมด้วยพระราชมารดา แวดล้อมด้วยอำมาตย์ราชบริพาร เสด็จถึงที่ประทับอันได้จัดไว้เป็นพิเศษ เสนาบดีได้กราบบังคมทูลถึงการก่อสร้างอันได้อาศัยการบริจาคของมหาชน การอาสาทำงานโดยไม่คิดมูลค่าของช่างและกรรมกร แม้สร้างสำเร็จแล้วก็ยังเหลือทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก งานก่อสร้างนี้จึงชื่อว่าสำเร็จขึ้นด้วยความจงรักภักดี ในพระธรรมิกราชผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ จึงมีมหาชนพากันแสดงความปรารถนาสนองพระคุณอยู่ทั่วไป ความข้อหนึ่งที่เสนาบดีได้กราบทูลในท่ามกลางอำมาตย์ราชบริพารและมหาชนทุกชั้นก็คือ ข้อที่พระราชาทรงสั่งความอันเกี่ยวกับประโยชน์สุขของมหาชนเป็นเรื่องแรก และทรงสั่งความเกี่ยวกับพระอัครมเหสีและพระราชโอรสภายหลังที่เสร็จจากเรื่องของมหาชนแล้ว อันแสดงว่าทรงมีพระราชอัธยาศัยอันสูงส่ง เก็บเรื่องส่วนพระองค์เป็นเรื่องตามหลังเรื่องของพสกนิกร การสดุดีพระราชจริยาได้เป็นไปในมหาสมาคมนั้น แล้วได้มีพิธีบรรจุพระราชอัฐิธาตุและพระราชสรีรังคารภายในเจดีย์อันวิจิตรนั้น ซึ่งมีถนนต่างๆตัดทางเข้าหา อาจมองเห็นได้ไกลจากทุกทิศทาง การเล่นมหรสพเอิกเกริกได้เป็นไปตลอดเจ็ดทิวาราตรี มีผู้ขึ้นไปถวายสักการะบูชาแน่นเนืองไม่ได้ขาด อันเป็นการประกาศผลแห่งพระคุณธรรมที่ทรงบำเพ็ญมาตลอดเวลาที่ทรงปกครองรัฐสีมาอาณาเขต คนที่สูงอายุไม่สามารถขึ้นไปถึงยอด ก็ได้แต่นั่งลงถวายอัญชลีที่เชิงควนดิน ที่นั้นกลายเป็นปูชนียสถานอันสำคัญของมหาชน ประจำกรุงพันธุมดีด้วยประการฉะนี้ คุณธรรมทำให้เจดีย์นั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำเดิมแต่กาลที่บรรจุพระอัฐิและพระสรีรังคารของพระราชา หมายเหตุพระสรีรังคารคือเถ้าถ่านแห่งร่างกายที่ถูกเผา มหาชนนิยมว่าถ้าใครมีทุกข์ร้อนขึ้นไปกราบไหว้ก็จะมีทางออกให้แก้ความทุกข์ร้อนได้ ทั้งนี้ก็เพราะรอบๆองค์เจดีย์นั้นมีคำจารึกเป็นคติสอนใจสั้นๆไว้ที่ฐานเบื้องต่ำอย่างชัดเจนมากมายหลายข้อด้วยกัน ใครพอใจจะเดินเวียนอ่านทุกข้อจนจบก็ได้ หรือใครจะอ่านเฉพาะหน้าของตนในขณะที่ทำสักการะเจดีย์นั้นก็ได้ คำสอนเหล่านั้นย่อมช่วยผ่อนคลายความเดือดร้อน ความวิตกกังวล ทำให้มองเห็นลู่ทางใหม่ตามสมควร ทั้งนี้เป็นผลแห่งคำสั่งของเสนาบดี ให้อัฏฐนิรัตไปติดต่อกับช่างให้ทำที่ว่างไว้สำหรับจารึกคำสอนใจ และตัวคำสอนนั้นให้ไปปรึกษากับพระธรรมรักขิตเถระ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ คนที่ดีแต่คิดในทางทุกข์ร้อนกระวนกระวาย ไม่รู้จักปลอบใจตนเองบ้างเลย ชื่อว่าข่มเหงตนเอง เป็นศัตรูของตนเอง เพราะเที่ยวคิดซอกแซกให้กลายเป็นเรื่องน่าวิตกทุกข์ร้อนไปเสียหมด เมื่อคิดทุกข์เป็นก็ควรจะคิดผ่อนคลายความทุกข์ให้เป็นด้วย ไม่เช่นนั้นก็ไม่สมเป็นพุทธศาสนิกชน เพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความดับทุกข์ ท่านกำลังทะยานอยากมากเกินไป คิดแต่จะให้ได้มาโดยส่วนเดียว โดยวิธีง่ายที่สุด ลัดที่สุด ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นท่านก็กำลังเผาตัวเองด้วยไฟคือความอยาก ทั้งจะไม่สมประสงค์ด้วย เพราะถ้าเพียงนึกทะยานอยากอย่างเดียวก็สำเร็จผลแล้ว ใครเล่าในโลกนี้จะขาดแคลนอะไร ท่านเคยนึกดูหมิ่นการทำงานให้ได้ผลไปทีละน้อยว่าจะไม่ทันใจใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นการที่ท่านมัวเกียจคร้านอยู่ไม่ทำอะไรเลยในบัดนี้ จะไม่ให้ผลร้ายยิ่งไปกว่าหรือ เพราะจะยิ่งไม่มีโอกาสได้สำเร็จผลอะไรขึ้นมาเลย ที่ท่านนึกว่าเหตุไฉนหนอความทุกข์ความเดือดร้อนจึงรุมมาที่ท่านคนเดียวอย่างไม่มีผ่อนคลายเลยนั้น ท่านเคยสอบถามคนอื่นดูทั่วหมดแล้วหรือว่าเขามีความสุขกันทั้งนั้น ไม่มีใครทุกข์ร้อนอะไรเลย ดูก่อนมนุษย์ คนย่อมเห็นแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนของตัว นึกว่าคนอื่นไม่มีใครทุกข์และเดือดร้อนเท่า แต่แท้จริงแล้ว การหาคนที่มีความสุขนั้นเป็นการยากยิ่ง เพราะแม้ในหมู่พ่อค้าใหญ่ที่คนทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นเศรษฐีนั้น ก็มีเวลากลัดกลุ้มกระวนกระวายมากกว่าเวลาที่จะมีความสุขใจ จงรู้จักเหตุ จงรู้จักผล จงรู้จักตน จงรู้จักประมาณ จงรู้จักกาลเวลา จงรู้จักบริษัทคือประชุมชน และจงรู้จักบุคคล ผู้ใดใช้ความรู้ทั้งเจ็ดนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนได้ ผู้นั้นย่อมอยู่อย่างมีความสุขได้ในที่ทั้งปวง ผู้คิดทำการใหญ่ควรคิดสร้างรากฐานให้ดีด้วย มิเช่นนั้นงานใหญ่นั้นจะพังทับตัวเอง ถ้าคิดถึงความสำเร็จหนึ่งส่วนก็จะต้องเตรียมเผื่อไว้สำหรับอุปสรรคต่างๆสามส่วนด้วย จะได้ไม่ตกอยู่ในความประมาท ความสงบนั้นมีอยู่ในท่ามกลางความไม่สงบนั่นเอง ผู้ใดปรับปรุงใจให้สงบได้ ผู้นั้นย่อมหาความสุขได้ในความทุกข์ อย่านั่งนอนคอยโชควาสนาให้ลอยมาหาเอง เพราะจะเป็นเหมือนราชสีห์นอนหลับคอยให้เนื้อเข้ามาอยู่ในปาก แต่จงมีความอุตสาหะพยายาม ถ้าลงมือทำแต่บัดนี้ก็จะชื่อว่าเดินทางไปสู่ความสำเร็จอย่างมีเหตุผล อย่าดูหมิ่นความเจริญที่เกิดขึ้นทีละน้อย และก็อย่าดูหมิ่นความเสื่อมที่เกิดขึ้นทีละน้อยเช่นกัน ถ้าน้ำหยดลงตุ่มทีละหยด ทำให้เต็มตุ่มได้ น้ำที่ไหลออกจากช่องรั่วทีละหยดก็ทำให้หมดตุ่มได้เช่นเดียวกัน สหายเอ่ย จงเก็บเล็กผสมน้อย ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือทรัพย์สมบัติ จงตัดความสิ้นเปลืองที่ไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ จะก่อสร้างฐานะให้ใหญ่ยิ่งสักเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าท่านรู้จักทำงานเหมือนตัวปลวก อย่าลืมตน คิดแต่จะฝึกจะจัดระเบียบให้คนอื่นเท่านั้น จงมองดูตัวเองบ้างว่าได้รับการฝึกดีแล้วหรือ มีระเบียบดีแล้วหรือ สหายเอ่ย ถ้าท่านมีคนรับใช้ จงลองหัดนึกว่าคนเหล่านั้นเป็นลูกหรือเป็นหลานของท่านเอง แล้วความเกรี้ยวกราดเอาแต่ได้เอาแต่ใจตนของท่านจะบรรเทาลงได้ หรือมิฉะนั้นจงลองนึกกลับกัน ให้ตนเองเป็นผู้ถูกเขาใช้บ้าง ความเมตตากรุณาผู้อื่นก็จะเกิดขึ้นได้ คำว่าพอ คำว่าอิ่ม รู้จักประมาณ ไม่มีในจิตใจของผู้ใด ผู้นั้นชื่อว่าพินาศไปแล้วครึ่งหนึ่ง จงพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อย่าเปิดโอกาสให้ความริษยามาครอบงำจิตใจของท่านได้ เพราะความริษยาย่อมทำโลกให้พินาศ รวมทั้งทำลายตัวของผู้ริษยาเองด้วย บุคคลผู้ชอบเที่ยวโพนทนาความชั่วของคนอื่น ชื่อว่าทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจา แม้เรื่องที่พูดจะเป็นจริง ก็ไม่ทำตนให้ดีขึ้น นอกจากทำให้คนทั้งหลายเห็นว่าผู้พูดมีอัธยาศัยชั่ว หาความสุขด้วยการเหยียบย่ำคนอื่น จงมีเมตตากรุณาต่อคนที่พลาดพลั้ง อย่าซ้ำเติม ถ้าช่วยได้จงช่วยพยุงให้เขาลุกขึ้น ถ้าไม่มีคนผิดคนพลาดเลยในโลก พระพุทธศาสนาก็ไม่จำเป็นอะไร เพราะแท้จริง ศาสนานี้คือที่พึ่งสำหรับคนผู้พลาดพลั้ง ให้ได้มีโอกาสแก้ตัวและกลับตัวให้ได้ดีขึ้น จงอย่าคุยโอ่ในความดี ความรู้ความสามารถของตัวเอง จงอย่าปกปิดซ่อนเร้นความดีของผู้อื่น หรือโกงเอามาเป็นของตน การยกตนเอง การกดผู้อื่นนั้น คนโง่นึกว่าเป็นการดี แต่ผู้รู้เห็นว่าเป็นการกดตนเองให้ตกต่ำลงยิ่งกว่าเดิม ผู้เห็นชีวิตเป็นเพียงกระแสน้ำซึ่งไหลไปไม่หยุดนิ่ง ย่อมไม่ลำพองใจเมื่อประสบอิทธารมณ์ และไม่หดหู่แห้งใจเมื่อประสบอนิถารมณ์ ผู้ใดคอยมีสติเตือนใจตนเองอยู่เสมอในความไม่แน่นอนของสิ่งทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมไม่ตั้งหน้าแต่จะบังคับให้เหตุการณ์ในโลกเป็นไปตามใจของตนเท่านั้น สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ จงรู้จักโลกนี้ จงรู้เท่าโลกนี้ แต่อย่าแบกไว้ อย่าหาบไว้ อย่าหามไว้ เพราะการแบกก็ตาม การหาบหรือการหามก็ตาม จะไม่ช่วยโลกให้ดีขึ้น นอกจากจะก่อทุกข์ให้แก่ผู้แบกเป็นต้นนั่นเอง ความคิดของเสนาบดีที่เร่งรัดให้ทำเจดีย์บรรจุพระอัฐิและพระสรีรังคารแห่งพระธรรมิกราชกรุงพันธุมดีก่อน ก็เพื่อจะดูผลว่าการให้คติธรรมในทำนองนี้รวมทั้งความรู้ทุกสาขาเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาที่จะจารึกบ้าง จะแสดงออกโดยจิตรกรรมและประติมากรรมบ้าง ในบริเวณพระพุทธบาทนั้นจะได้ผลดีเพียงไร ผลก็ปรากฏว่ามหาชนต่างพยายามเดินอ่านหรือวานผู้อื่นอ่านให้ฟัง และท่องจำไว้ก็มี คัดลอกท่องจำกันต่อๆไปก็มี เป็นที่หวังว่าจะได้ผลดี แม้เมื่อทำที่บริเวณพระพุทธบาทตามพระราชประสงค์ของพระราชาผู้ล่วงลับไปแล้ว วันหนึ่ง เสนาบดีเรียกอัฏฐนิรัตให้ไปพบณที่อยู่ และได้กล่าวว่า ดูกรอัฏฐนิรัตเมื่อท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเสนาบดีแล้ว การงานก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่การงานเพิ่มย่อมไม่ใช่เรื่องน่าดักใจของผู้มีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ความสามารถในการงานแก่ท่าน ตั้งแต่บัดนี้ไป ครั้นแล้วเสนาบดีก็นำอัฏฐนิรัตให้เข้าไปในสันถาคาร คือเรือนโถงหลังใหญ่ซึ่งมีประตูปิดมิดชิด มีลูกดาลสำหรับไข มิใช่ที่ที่คนทั้งหลายจะเข้าไปพบเห็นได้ตามพอใจ ภายในสันถาคารนั้นอัฏฐนิรัตต้องตกตะลึง เมื่อได้เห็นสิ่งที่ไม่ได้คาดไว้ก่อนว่าจะเห็น เพราะสิ่งนั้นก็คือแผนผังจำลองแห่งแคว้นโสวนะทั้งแคว้น อันทำไว้ด้วยดินบ้าง ทรายบ้าง ตั้งอยู่บนยกพื้น มีเครื่องหมายปักอยู่แปลกๆต่างๆทั่วไป นอกจากนั้นยังมีแผนผังของเมืองต่างๆ ขยายใหญ่เฉพาะเมืองอีกไม่น้อยกว่า หกถึงเจ็ด เมือง รวมทั้งแผนผังกรุงพันธุมดีด้วย โดยเฉพาะแผนผังทางเมืองภาคใต้ ซึ่งอัฏฐนิรัตเคยปกครองมาก่อนนั้น อัฏฐนิรัตต้องยอมรับว่ามีความละเอียดพิสดารยิ่งกว่าที่ตนเคยเอาใจใส่สังเกตด้วยซ้ำ บัดนี้เองอัฏฐนิรัตจึงทราบว่าระหว่างที่ตนสำรวจและดัดแปลงสิ่งต่างๆในเขตภาคใต้นั้น เสนาบดีและพระราชาก็ได้ทราบและทรงทราบความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเมื่อสมัยที่ทรงเรียกตนมาชี้แจงภูมิประเทศเขตแคว้น จึงทรงชี้แจงติชมได้ว่ายังมีบริเวณลึกเข้าไปกว่านั้น มีทางเข้าได้ทางเดียวเป็นต้น แท้จริงอัฏฐนิรัตเป็นผู้มีความรอบคอบและมีความรู้ดีพอสมควร จึงศึกษาภูมิประเทศเหตุการณ์ในแคว้นโสวนะ และทำแผนผังเล็กๆไว้เป็นส่วนตัว โดยเหตุนี้เมื่อเกิดเหตุอันน่าเกรงความคับขันอับจน ในคราวที่กษัตริย์หนุ่มแห่งแคว้นอวันตีปิดทำนบกั้นน้ำไม่ให้ไหลลงผ่านแคว้นโสวนะ อัฏฐนิรัตจึงกราบทูลพระราชาในที่ประชุมได้ว่า กษัตริย์แห่งแคว้นอวันตีทำการไม่รอบคอบ เพราะไม่ได้ศึกษาภูมิประเทศของแคว้นโสวนะให้ดี โดยเฉพาะในเรื่องลำธารที่ไหลลงสู่ลำน้ำนัมมทา จากเทือกเขาวินไทยอันยาวขนานไปตามลำน้ำนั้น แต่แผนผังและความรู้ภูมิประเทศที่อัฏฐนิรัตมีอยู่เป็นส่วนตน จากการเรียนในสำนักของอาจารย์ และจากการแสวงหาเพิ่มเติมเมื่อเข้ารับราชกิจแล้ว เมื่อนำมาเทียบกับแผนผังที่เสนาบดีแสดงให้เห็นในบัดนี้ ย่อมเปรียบกันไม่ได้เลย อัฏฐนิรัตก้มลงกราบเสนาบดีแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านได้ช่วยเปิดตาของข้าพเจ้าให้สว่างว่า เท่าที่ข้าพเจ้าเคยนึกว่าตนพอรู้อะไรอยู่บ้างนั้น แท้จริงเหมือนไม่รู้อะไรเลย ขอท่านได้โปรดสั่งสอนชี้แจงต่อไปเถิด ดูก่อนอัฏฐนิรัต เราให้ท่านเห็นเพียงแผนผังของแคว้นโสวนะเพียงเท่านี้ก่อน ต่อไปจะให้ได้เห็นแผนผังของแคว้นใกล้เคียงทุกแคว้น ข้อสำคัญที่จะให้ทราบก็คือ เครื่องหมายที่ปักไว้ อันแสดงว่าเป็นหมู่บ้านบ้าง ป่าบ้าง จำนวนคนที่อยู่ในหมู่บ้านหรือในเมืองนั้นๆบ้าง ไม้สีขาวที่ปักแสดงว่าจำนวนคนหมื่นคน สีเหลืองหมายถึงพันคน สีเขียวร้อยคน และสีแดงสิบคน เครื่องหมายบางอย่างบอกว่ามีคนอันธพาลมากหรือน้อย เครื่องหมายบางอย่างบอกว่าอาชีพกสิกรรม โครักขกรรม หรือการค้า โดยนัยยะนี้เมื่อท่านดูแผนผังนี้ให้ออกถี่ถ้วนแล้ว ก็จะรู้ความเป็นไปทั้งหมดในโสวนะอย่างดียิ่ง ทั้งนี้เป็นผลงานที่พระราชาทรงมอบหมายให้เราจัดทำขึ้นในฐานะเสนาบดี อัฏฐนิรัตรู้สึกตนทันทีว่าในสมัยก่อนเคยรู้สึกว่าเสนาบดีเป็นคนพูดน้อย คงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนัก ที่ใหญ่โตขึ้นมาในตำแหน่งนี้ก็เพราะได้มีโอกาสเป็นพระสหายใกล้ชิดของพระราชา แต่บัดนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคนที่พูดน้อยนั้นไม่จำเป็นต้องโง่หรือรู้น้อยเสมอไป เป็นการเตือนใจตนเองให้มีความรอบคอบและไม่ดูหมิ่นผู้อื่นง่ายเกินไป อัฏฐนิรัตไปศึกษาอยู่หลายวันจึงมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นเป็นอันมาก และรวมทั้งเข้าใจงานที่เสนาบดีได้สั่งการต่างๆด้วยว่าเหตุไรจึงสั่งเช่นนั้น ต่อมาเสนาบดีจึงให้ดูแผนผังของแคว้นใกล้เคียง เพื่อได้เปรียบเทียบและศึกษาภูมิประเทศเหตุการณ์ต่างๆอย่างถี่ถ้วน ดูกรอัฏฐนิรัต พระราชาทรงพิจารณาแล้วเห็นว่าท่านควรเป็นผู้ไว้วางพระราชหฤทัยให้รับผิดชอบในความผาสุกแห่งมหาชนในแคว้นโสวรรณะนี้ได้ จึงตรัสสั่งเราให้รับท่านไว้ใกล้ชิดเพื่อช่วยงานสำคัญ ดูก่อนอัฏฐนิรัต ผู้จะทำงานสำคัญเหล่านี้จะต้องเป็นคนที่รู้จักอิ่ม รู้จักพอ ไม่ทำการใดๆด้วยเป็นทาสของความโลภ เพราะจะต้องเห็นแก่ความผาสุกสวัสดีของมหาชนทั่วหน้า ความสุขส่วนตนของเรานั้น เมื่อนำไปเปรียบกับคนส่วนรวมแล้ว ก็เท่ากับเป็นฝุ่นละอองที่นำไปเทียบกับภูเขา เราจะต้องยอมสละความสุขส่วนตนทุกอย่างเพื่อรักษาความสุขของคนส่วนรวมไว้ให้ดี ตำแหน่งอันคนทั้งหลายนึกว่าสูงส่ง มีหน้ามีตานั้น เราจะต้องระลึกเสมอว่าเมื่อเข้าไปรับแล้ว จะต้องมีความรับผิดชอบหน้าที่ให้ดีที่สุด อย่าให้ความเห่อเหิมลืมตัวมาทำลายจิตใจให้ตกต่ำลงได้ อัฏฐนิรัตกราบลาเสนาบดีกลับสู่เคหสถานแห่งตน ด้วยความซาบซึ้งในโอวาทเป็นอันดี กลับมาติดตามรับฟังลุ่มน้ำนัมมทาของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน คิว อาร์ Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังและสวัสดีค่ะ